สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่หัวเซอร์ในเกมไอเดนกันนะคะ โดยตัวละครที่เราเล่นในวันนี้ก็คือ JAV สุดแซ่บค่ะ ก่อนเล่นก็ขอขึ้นคำเตือนเล็กๆ น้อยๆก่อนนะคะ คือเราแทบไม่ได้จับไอวี่เลย เพราะงั้นถ้าเราทำอะไรแปลกๆก็ <laughs> เมื่อเริ่มเกมมาเราก็ทำการปลดปล่อยร่างทรงของเราไปสิงเซอร์กันนะคะ ไปครับน้องจีซี่ เนื่องจากเกมนี้ไม่มีตัวปั่น เพราะงั้นเราจะมาไล่ตัวที่ไล่ง่าย ๆ ก่อนนะคะ หนูขอโทษค่ะ ไม่ไล่พระค่ะโกบาปค่ะ หนึ่งในความสามารถของ JIV ก็คือการใช้ร่างทรงพ่นควันใส่เซอร์ได้นะคะ โดยควันนั้นจะไปเร่ง phase ดวงตาให้เซอร์ค่ะ เมื่อ phase เต็มเมื่อไหร่ เซอร์คนนั้นก็จะเดินมาหาเราด้วยความรักนะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ นี่แน่ วืดค่ะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเดี๋ยวยังมี blink อยู่ เดี๋ยวเราจะ blink ตีอะไรเท่ๆโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ นี่คอเซมาช่วยเพื่อนแล้วเหรอคะน้องเอ็ดก้า เดี๋ยวเราจะว้าไปที่หินตรงห้องวีเพื่อตีดักเซอร์อีกทีหนึ่งนะคะ มา เราว่าแผนเราไม่ใช่อย่างนี้นะคะ ในเมื่อเราส่งอีไลกลับคฤหาสน์เสร็จแล้ว เราก็เสกร่างทรงไปสิงคนอื่นต่อกันเถอะนะคะ ดูเหมือนเซอร์ที่เราเจอจะเป็นนาอีฟนะคะ ปกติเขาจะไม่ค่อยไล่นาอีฟกันนะคะ เพราะเป็นเซอร์ที่ไล่ยากมากเลยค่ะ แต่เราไม่ใช่คนปกติค่ะ เพราะงั้นแปลสิงกันเลย เหมือนว่าเครื่องตัวนี้จะเตรียมจุดแล้วนะคะ เพราะงั้นมาค่ะ มาทำลายความหวังของเซอร์กันดีกว่านะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะโชว์ skill ใช้ร่างทรงพ่นควันให้ทุกคนดูใหม่นะคะ นี่แน่ เออ มันต้องอย่างนี้ มาค่ะพี่นาอีฟมานั่งชิวๆกันดีกว่านะคะ แล้วหลวงพี่โลนจะย้ายเก้าอี้ทำไมล่ะคะ มันลำบากคนเดินไปเดินมานะคะ เออเอ็ดก้าครับเพื่อนเขาอยู่ด้านหลังค่ะลูกเขาย้ายที่แล้วค่ะ ไอคนย้ายเก้าอี้ก็ไม่คิดจะเตรียมกับเพื่อนเขาหน่อยเหรอคะ สรุปตานี้เราเก็บเซอร์ไปได้ 4 คนนะคะ นับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ ยินดีกับเราสิคะ